การเพิ่มรายได้ในตัว โดยเฉพาะบ้านนี้เป็นหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์ด้วย
ครับผมท่านนายอำเภอครับขออีกประเด็นครับเกี่ยวกับเรื่อง หนาวครับช่วงนี้เป็นไงบ้างครับของอำเภอครับ
อากาศของจังหวัดสุรินทร์นะคะ เท่าที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อประมาณสักช่วงวันเด็กเนี่ยประมาณอุณหภูมิประมาณ 13 หรือ 14 องศานะคะ ก็ทราบจากจังหวัดเมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ประกาศภัยพิบัติหนาวเนี่ยทั้งจังหวัดแล้วนะคะ วันนี้รายงานจากปภ.จังหวัดว่าอุณหภูมิต่ำสุดนะคือ 11 องศา นะคะ เพราะฉะนั้นของเราก็ได้ทำหนังสือไปที่แจ้งไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งและเตรียมความพร้อม จากการที่เตรียมรอรับภัยหนาวเนี่ยเราก็เตรียมความพร้อมว่าถ้าองค์การบริหารส่วนตำบลสามารถจะซื้อผ้าห่มได้เองก็ให้ซื้อได้เลย เพราะว่ามันเป็นการประกาศภัยพิบัติหนาวเนี่ย ทั้งจังหวัด แต่ถ้าเผื่อว่าไม่ เงินงบประมาณไม่มีเพียงพอเนี่ยทางจังหวัดสุรินทร์จะประชุมโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมอบหมายให้รองถาวรเนี่ยได้จะมีการประชุมในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เราก็จะต้องเราส่งหนังสือไปเรียบร้อยแล้วเขาคงจะแจ้งกลับมาว่ามีราษฎรที่เดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องภัยหนาวเนี่ยกี่รายนะคะ
ครับมีจำนวนมากน้อยแค่ไหนครับท่านนายอำเภอครับณตอนนี้ครับไปเตรียมความพร้อมไว้เนี่ยครับ
ตอนนี้เราสำรวจตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ ก็มากอะมากแต่ว่าจำตัวเลขไม่ได้นะคะ แต่ว่าตัวเลขเนี่ยมีอยู่ในตัวมืออยู่ในมืออยู่แล้วเดี๋ยวเพียงแต่ว่าเราต้องการที่จะตรวจทานย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งว่าองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งเนี่ยท้องถิ่นเนี่ยอปททุกแห่งเนี่ยเขาสามารถจะซื้อได้เองอยู่แล้ว แต่เราไม่ทราบว่าเขาซื้อแล้วหรือยัง เราก็ต้องสอบถามกลับไปว่าถ้าเขาซื้อแล้วเนี่ยก็ต้องตัดยอดตัวที่เขารายงานมานะคะ แต่ว่าข้อมูลเนี่ยได้มาครบถ้วนแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวรอทางปลัดป้องกันได้ตรวจสอบแล้วก็เคลียร์ข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง ก็คงจะได้แจ้งไปจังหวัดเพื่อที่จะประชุมได้ทันในวันพรุ่งนี้ เพราะจังหวัดจะประชุมกชพจในวันพรุ่งนี้